สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Bleach Brave Souls กันนะครับ วันนี้นะครับผมมารีวิวตัวละครนะครับฮาริเบลนะครับในเวอร์ชั่นของคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เขาเนี่ยสามารถที่จะ drop ในเรื่องของเงินด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงน้ำหอมเล็กด้วยนะครับก็ฮาริเบลนะครับอยู่ในสังกัดของอารันคาแล้วก็เอสปาด้านะครับส่วนสีนะครับหรือว่าสายเนี่ยเป็นตัวละครสาย hard นะครับหรือว่าสีม่วงนั่นเอง ผู้สังหารนะครับเป็นผู้สังหารยมทูตนะ ในส่วนของอ่า ultimate นะครับก็สามารถที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งได้นะครับตัวนี้เนี่ยผมได้หนึ่งตัวละครเนาะก็เลยได้เบิกเนตรมาหนึ่งช่องเรื่องเราก็ปลดเป็น เอส พี นะครับส่วนลิงก์หรือว่าโซนะครับก็คือเมื่อเลือดเต็มเนี่ยค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวกให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของรูปแบบการโจมตีนะครับเป็นตัวละครตีระยะไกลหรือว่าเป็นตัวที่ตีสีน้ำเงินนั่นเองนะครับก็ทุก skill เลยเนาะนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถที่จะติดสถานะแช่แข็งได้นั่นเองนะครับ ส่วน passive ติดตัวนะครับเมื่อเลือดเต็มนะครับเพิ่มเพิ่มความเสียหายท่า skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งมาให้นะแล้วก็มีในเรื่องของ break guard ศัตรูได้นะครับแล้วก็ตีตัวละครที่มุดดินได้เหมือนกันนะ ability ที่ให้มานะครับเพิ่มความเสียหายท่า skill เนี่ยบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายของท่าไม่ตายบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีลด cooldown skill นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดเต็มนะครับพลังโจมตีทั้งหมดบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวละครนี้เนาะมีในเรื่องของการ drop คลังด้วยนะครับหรือว่า drop เงินให้เรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงนะครับการ drop ในส่วนของอาน้ำหอมเล็กนะครับสีเหลืองนะครับหรือว่าสีส้มเนี่ยบวกมาห้าขวดนะครับมีฮิตนะครับสำหรับท่า skill บวกมาให้หนึ่งนะก็รวมของเดิมก็เป็นบวกสองนั่นเองเนาะเมื่อติดสถานะผิดปกตินะครับศัตรูเนาะจะติดนานขึ้นอีกห้าวินาทีนะครับมีในส่วนของการเพิ่มความเสียหายทั้งหมดนะครับเมื่อศัตรูติดสถานะ อ่าแช่แข็งด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ช่วยในเรื่องของการ drop เงินได้ดีนะครับรวมถึงกับอ่า drop น้ำหอมเล็กด้วยนะครับมาดูในส่วนของ ลิงก์น้ำหอมเลเวลสิบห้ากับยี่สิบกันเนาะซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นสาย อ่าอ่าสาย เอส พี เนาะนะครับใส่ เอส พี ไปนั่นเองนะครับแล้วก็เลือดเต็มนะครับ ค่าพลังโจมตีทั้งหมดก็จะบวกมาให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเครื่องประดับนะครับหรือว่าอุปกรณ์เนี่ยนะครับเน้นในเรื่องของค่า เอส พี เนาะจะมีเป็ดทองนะครับที่เป็นอ่าเกิดใหม่นะครับเป็นดาวแดงและช่วยในเรื่องของค่า เอส พี นะครับแล้วก็เลือดมาให้สามสิบนะครับแล้วก็มีออฟลองอ่าพลังกดดันวิญญาณด้วยสามสิบนะครับหรือก็คือเป็นค่า เอส พี แหละนะครับ แล้วก็จะมีถ้วยชงชาคลาสสิกนะครับซึ่งตรงนี้ก็ไว้สำหรับตัวละครนะครับสังกัดอลังคาแล้วก็เอสปาด้านะครับบวก พลังกดดันวิญญาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ออฟลองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะเป็นเก้าอี้เอสปาด้านะครับก็เพิ่มความแรงของ skill เนี่ยของสังกัดอลังคาแล้วก็เอสปาด้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนออฟลองก็เป็นพลังกดดันวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งลิงก์ตัวละครที่ใช้ skill เนาะเราจะเน้นเป็นลด cooldown หมดเลยนะครับส่วนอีกออฟหนึ่งก็จะใช้เป็นความเสียหาย skill ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นเลือดเต็มก็ได้เช่นกันนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับสำหรับ น้ำหอมเนาะน้ำหอมเล็กนะครับ จุดเด่นเลยก็ เรื่องของคลังกับน้ำหอมเล็กนะครับเดี๋ยวเรามาลองตีน้ำหอมเล็กกันก่อนเนาะ สีม่วงนะครับ เอ้ยอันนี้ไม่ใช่น้ำหอม อันนี้ม้วนคัมภีร์เออ อ่ะ อยู่นี่เนาะนะครับน้ำหอม สีม่วงอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่เนาะ มานะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูในเรื่องของ movement ต่างๆนะครับท่าสกงท่า skill ดูดีหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ หลบก่อนนะ แต่ผมว่าเขาทำดีไซน์มาสวยนะ แต่ว่าในเรื่องของการ dash หรืออะไรเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยไกลนะครับนะนะมันไม่ได้ค่อยไกลเนาะมันมีแค่แบบ มันก็ประมาณนี้ครับเออ skill หนึ่ง skill หนึ่งนะครับปล่อยในเรื่องของ น้ำแข็งออกไปด้านหน้านะครับ อันนี้ตีปกตินะ จะเป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งอะคล้ายๆนะ นะครับ skill หนึ่งก็จะเป็นเนี่ยปล่อย น่าจะคล้ายๆแบบเป็นน้ำแข็งเนาะเหมือนเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะ เห็นปะมันไม่ได้แบบใหญ่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ skill ที่สองอะ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นกล่องของขวัญนะครับที่ อ่าเป็นรูปทรงของหิมะนะครับเพราะว่ามันธีมหิมะเนาะ เออธีมคริสต์มาสเห็นปะ สังเกตเห็นป่ะเพื่อนๆว่ามันมีน้ำเอ่อมันมีกล่องของขวัญออกมาด้วยนะครับ แต่ด้วยวิธีหนึ่งนะ ปึ๊บเห็นปะข้างหน้าจะมี เฮ้ยแล้วเหมือนว่ามันจะเป็นเป็น vortex ไปด้านหน้าด้วยปะ รู้สึกเหมือนเป็น vortex ไปด้านหน้าด้วยไหม อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้นะ เฮ้ย โจมตีผิดด้าน รู้สึกเหมือนจะเป็น vortex ด้วยอ่ะ เฮ้ยผมดูผิดไป อ่าเดี๋ยวลองดูประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยอ๋อมันแบบเหมือนเราปล่อยน้ำแข็งอ่ะไปด้านหน้านะแต่ว่าเป็นแนวยาวเหมือนคล้ายๆเป็นคลื่นอ่ะเออ เป็นคลื่นไปมันก็เลยเป็นแนวยาวเหมือนคล้ายๆเหมือนว่าจะเป็น vortex แต่ไม่ใช่นะ ultimate นะครับ
とっておきの時間を過ごそう。
อุ้ย อ่าของขวัญอยู่ข้างในน้ำแข็งอะ เหมือนราชินีอ่ะเออนะครับเหมือนเป็น costume ของเขาเหมือนเป็นราชินีน้ำแข็งเนาะ ทำไมดูสวยจังอ่ะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาน้ำหอมใหญ่นะครับมาดู damage ในเรื่องของน้ำหอมใหญ่กันนะว่าเป็นยังไงนะ แต่แค่ดีไซน์ผมว่าทำมาดูดีมากเลย มันสวยอ่ะปึ๊บหมดไหม ละไกลด้วยบ้าไปยังนู่นเลย นี่คือ skill ที่สามนะครับก็ทั้งจอเนาะหมุนตัวเหรอ ไม่ได้ตัวละครนี้ไม่ได้นี่นะไม่ได้การสถานะผิดปกตินะครับก็ระวังเรื่องบอกไว้ด้วยนะ ปึ้ง โอเคดูนะอันนี้คือ full screen นะครับเป็นค่าสามเนาะ ดูเหมือนจะ ผมไม่รู้ว่ามันคือแบบ แอนิเมชันอะไรอะนะครับ เหมือนหมุนแล้วก็มีเรื่องของน้ำแข็งลงมาข้างบนนะครับ ดูอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยปึ๊บนะครับ มันเป็นธีมคริสต์มาสนะครับมันก็จะแบบอย่างเงี้ยแหละแวบวับแวบวับ อ๋อโดนละ <laughs> เนี่ยเอ้ยมันรวบมอนใช่ไหม skill ที่สองมันรวบมอนด้วยนะใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้ เออนะครับเหมือนมันรวบมอนเลยอ่ะ อ่าไอจอมไอโจร ไอนินจามันจะทำให้เราความเร็วลดลงนะ
さあ、とっておきの時間を過ごそう。
ราชินีน้ำแข็งนะครับ มาแจกของขวัญให้กับน้องๆหนูๆนะ
幸福のきらめきを。
สวยไหมเนี่ยผมว่าสวยนะ แอนิเมชันมันสวยอะ ผมก็เป็นราชินีนะ นี่ ดูแบบแล้วชุดเขาตัดกับสีผิวไงมันเลยดูเด่นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฮาริเบลนะครับเวอร์ชันคริสต์มาสในปีของ สองพันยี่สิบสอง เนาะ ซึ่ง ผมชอบในเรื่องของดีไซน์ชุดของเขามากเลยเนาะแล้วก็ในเรื่องของถ้าแอนิเมชัน skill ของเขาอะนะครับใน ultimate เนาะดูสวยดูแบบเป็นราชินีนะครับผมสำหรับในเรื่องของความแรงผมว่ามันไม่ได้แรงมากนะครับอาจจะอยู่แบบกลางๆนิดนึงนะเพราะว่าในเรื่องของการ boost อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ boost เยอะนะครับ boost สี่สิบเนาะอย่างที่เรารู้กันนะครับแล้วก็เป็น hit มี hit โจมตี skill แค่หนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันก็มีแบบพวกบวกสองบวกสามอะไรแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ boost ความแรง skill เนี่ยก็ไปแปดสิบกันแล้วแปดสิบร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ หลักๆเลยนะครับเขาเด่นในเรื่องของการ drop เงินเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็รวมถึงเอ่อ drop ในเรื่องของน้ำหอมเล็กบวกห้าด้วยนะครับก็ถ้าใครมีตัวละครนี้นะครับสามารถที่เอาไปอ่าลงในเรื่องของเงินได้นะครับหรือว่าน้ำหอมเล็กก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายหนึ่งตัวนะแต่ว่า จะติดในเรื่องของอ่าสถานะผิดปกตินะครับที่เขาไม่ได้กันเลยนะครับสักสถานะนะ อืมนะครับก็ถือว่ายังโอเคนะครับยังเป็นตัวละครที่ยังเล่นได้อยู่นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ สามารถ donate ลิงก์ใต้ description ได้นะครับหรือว่าจะสมัคร Membership นะครับเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับมีป้ายนะครับหลังชื่อแล้วก็มีในส่วนของสติกเกอร์ไว้ใช้นะครับผมก็ประมาณนี้นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ